ป้าแสนแม่
เอายัง
เดินเดินไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากันที่ Prima Hotel Pattaya นะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูเลยครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง
อ้าวเฮ้ยทำไมมันร้องอ่ะ อ๋อประตูปิดไม่สนิทมันเลยร้อง
อ๋อ
เริ่มแรกนี่ค่ะ
อันนี้เปิดโล่งเลยนะ
มีผ้า
ดูผ้าเราสามารถ
คลุมแล้วก็ที่วางรองเท้า นี่
โอ้นิ่มนิ่มเลย
แล้วก็มีโอ้โห ดูที่อาบน้ำที่อาบน้ำมีมองเห็นข้างนอกไปเลยครับผม
มีที่นั่งด้วยดู นี่
นั่งได้ด้วย
เปียก
เปียก วาจาเปียกนะลูกแล้วก็มีส้วมค่ะแล้วก็ อันนี้อยู่ตรงนี้มีไดร์เป่าผม ลืมเอาไดร์มาพอดีแล้วก็ มี ที่วางอ๋อแต่เขาไม่ได้มีอ๋ออยู่ตรงนู้น นี่ แล้วก็จะมีนี่ตรงนี้ค่ะ ตู้เย็น มีอะไรให้เปล่า ต้องซื้อปะเนี่ย
เราจะต้องเสียตังค์
ไม่เห็นมีป้ายราคาบอก ก็ทีวีที่วางของ แพลนมาที่นี่ค่ะ มาถึงกระโดดเลยนอนพอปะเนี่ย นอนพอไหมคะเนี่ย นั่นในห้องน้ำค่ะเห็นเป็นทำเหมือนเมืองจีนเลย แล้วก็มี โทรศัพท์ที่เด็กสาวจะเล่นเอาปลั๊กออกก่อน <laughs> ฮัลโหล คุยกับใครคะ เอ้ย ต่อไปเรามาดูระเบียงเดี๋ยวว้ายตายแล้วไม่มีวิวอะไรเลย
ไม่ให้วิวฝั่งนี้ก็หน่อย
I need you.
ไม่มีห้องไม่มีวิวอะไรเลยสระว่ายน้ำก็ไม่มีหรอ ว้าเสียดายจังเลย เกิด เข้ามาฟิตเนส ห้องแอร์เปิดแอร์ไว้ด้วย ว้า เฮ้ยระวัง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 
ปิดแอร์นี่จะสเลเดอร์นี่
ว้าคิดขับว้า
สเลเดอร์นี่
วิมีบ่ออันนี้ด้วย ว้าว อันนี้อะไรอะ ให้ระบายสีอะไม่ใช่อะ โอ้โห ปีนเลยเหรอ
ใช่เปล่าใช่ที่สเลเดอร์มันไม่น่าจะใช่
ใช่ ป๋าจับลูกดีๆจับเดี๋ยว ต้องมีคนคอยจับ ว้าย ชันมาก ไงต่อคะมีมุดมุดนุ่นด้วยนะมุดมุดเหมือนที่บ้านเลยนุ่นนะ
เห็นได้นี่ ได้นี่ค่ะ
เล่นอะไรคะ มีเลโก้ให้เล่นด้วย ต่อตัวอะไรคะ ต่อสูงสูงเหรอ มาจะต่อสูงสูงเหรอคะ ใช่ไหม ต่อสูงเลยปะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะก่อน ไม่มี ใช่ค่ะ คิดว่าไม่มีหมายเลขโทรกลับซะแล้ว ป๊าป๊า เป็นการ <laughs> เทออกมา สบายเกิน โอ้โห ต่อได้นี่เหรอ อ้าว ไปแล้ว ไปแล้วช่วยป๊าป๊ามาต่อนี้
ได้มันต้องให้ป้าช่วยอ่ะ
หูไหน มาจะหูใหม่ดิ หู หูก่อนหนึ่ง
นักเก็ต
สอง สาม หู ไม่มี
นักเก็ตปลานักเก็ตปลานักเก็ตปลาอุ้ย
ไม่ทำ เล่นคิดขับเสร็จแล้วเราจะไปเล่นน้ำกันค่ะ วันนี้มีปาร์ตี้โฟมด้วย โอ้โหมาจะอะไรอะ อะไรอะ นี่สองคนลูก เล่นน้ำเหรอ
เย้
เออ เย่อ่ะถอดรองเท้า ว้าว วาจา นี่เวลาอยู่นี่ เวลา โอ้โห อะไรอะทำอะไรอะ หนูเวลาเล่นต้องระวังนะ นี่มีทรายด้วย โอ้ระวังป๊า ไม่เอาไม่ฉีดมาป๊า เดี๋ยวโดนคนอื่น เขาให้ฉีดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ฉีกน้ำฉีก
เขาให้ฉีดขึ้นมาเหรอคะ
ได้แค่นี้
เวลามาเล่นจับในน้ำกันปะ
ได้เลย
ระวัง
ได้เลย
เออ พื้นดีนะไม่ลื่นเลย พื้นน่ะดีมากเลย โอ้ ป๊าระวังวาจาลื่นนะไปแล้วไปแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยมาแล้วโฟมมาแล้ว ว้าว โอ้ยเต็มเลย เวลาเร็ว เวลาไปเร็ว โอ้โห โอ้โห เวลา <laughs> เวลาเอาน้ำล้างก่อนดิลูก เอาน้ำล้างแล้ว เอาน้ำล้าง ถัดจากสระนั้นก็มีเป็นสระนี้เตี้ยๆ ว้าว เล่นเปล่า ไปเฮียเร็ว เฮียสไลเดอร์แล้วนะ 1 2 3 นี่สระตื้นๆ เด็กเล่นได้ไม่อันตราย แต่เดี๋ยวเราจะไปสระใหญ่กัน
หนูอยากดูขับวงก่อนน่ะ
เอาหน้าจุ่มลงไปเลย อุ้ย อุ้ย อะไรอะตัวอะไร <laughs> โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เห็นเลยอะเห็นเต้าคุณเลยอะ <laughs> เฮ้ย เวลา <laughs> ว้าว นี่เราขึ้นมาจากตรงนี้เราก็จะแบบว่ามีมุมให้ มองแบบชมวิวเนี่ย ขาวโพลนไปหมดเลย แล้วก็จะเห็นแบบ วิมีสไลเดอร์นั่นดงมาก สไลเดอร์เฮียลงละโอ้โหลูกเฮีย <laughs> มีแบบเป็นที่ปีนเขาแล้วก็สไลเดอร์ ป๊าป๊าไปไหม นี่แล้วก็เด็กๆก็ว่ายน้ำแต่มันน่าเสียดายว่าแต่ละห้องอะมันน่าจะแบบเดินเชื่อมกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบทำทางเชื่อม อันนี้มันเป็นแต่ละห้องเป็นระเบียงยื่นออกมา ที่เดินแบบมันปิดเขาเรียกอะไรเป็นจุดๆอะมันไม่ได้แบบเดินได้ทั่วขนาดนั้น ดู ที่จะให้ลูก วัยสองเอ้ยระวังระวัง ไม่ได้ขึ้นง่ายๆ ดูอันนี้สไลเดอร์ระวังป๋าดีๆ เอายังไงดีๆ ลื่นไหมนะ <laughs> เออ ค้างค้าง เนี่ยถ้ามันเดินกันได้แบบรอบแล้วก็เห็นแบบสระว่ายน้ำตลอดทางอะไรเงี้ยมันจะ work มากเลย แต่นี่คือแบบก็เป็นจุดๆไป โอ้โหนะอันนั้นคือสไลเดอร์ใหญ่ อันนี้สไลเดอร์เล็ก
มากับเรา
เรากำลังจะไปกินหมูกระทะหน้าโรงแรมนะคะ เราได้ voucher มา
ใช่ครับ
นี่เจออุ้ยไดโนเสาร์
ระหว่างทางมีอะไรเวลาพูดสิ
ไดโนเสาร์ ที่เราเจอกันในว่ายน้ำ
อุ้ย
ที่
ห้ามจับนะ จะกัดหรือเปล่าทำไมมีน้ำด้วยอ่ะ
No parking นี่เวลา 1 ทุ่ม
มันบอกมันจะกินเด็กหนึ่งคนเอาใครดีเวลาเอา
อุ้ย
มีเสียงด้วย
เติม
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอก no parking ค่ะ ห้ามจอดรถ
ห้ามเข้าใกล้หรือเปล่า
นี่โรงแรม
เวลายังว่าชนะอยู่นะ8-8แล้วไอชนะได้
ไปกินหมูกระทะกัน
นี่แค่
เอาเฮียอะไรงานอะไร
ไปแล้ว
อะไร M M M K
โอ้ยเห็นรองเท้าลูกสาว
K F C
Pink salmon อันนี้มัน pink salmon คนละอัน
ตอนคือ ชุดเล็ก
หมูกระทะชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่
ชุดกลาง
นี่450นี่น่าจะกินได้หลายคนอยู่นะเนี่ย 4-5 คนได้ไหม
ชุดใหญ่ก็น่าจะได้นะสี่คนอ่ะ
ก็นี่ไง อ๋อเนี่ย อันนี้คือชุดใหญ่450เท่ากัน
แต่อยากได้แต่หมู
เตามาแล้วครับผมเตาใหญ่มากเลย
ยิงมาแล้วยิงแล้วมาแล้วเวลามาแล้วยิง
ละแวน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 
เวลาไปยิง อยู่ข้างหลังเอาไว้เวลาเดินตามไปเดินตามไป
เราเลยเล่นแต่ว่าเวลา
หม้ออย่างใหญ่
เฮวานะ
คือเตามันสูงด้วยอ่ะ
มาปิ้งหมูกระทะ
จะกระเด็น ถามว่าน้ำซุปมันจะเดือดได้ไหม
ชุดใหญ่ก็ โอเคนะปริมาณ แต่ไม่พอก็เน้นเป็นหมูไว้ <laughs> น่ากินไหมคะเน่ดูจานน่ารักไหมคะ กินไหมกินข้าวโพดนะเดี๋ยวปลาข้าวโพดให้กินนะ คนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ ดูคนนี้นะคะ เอเอเอ เอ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 าจี
อย่าเพิ่งเดี๋ยวรอทีเดียว
อยากกินอะไรคะ
สงสัยไม่ได้แปรงฟันแล้วนะ
หมูใส่จานไหม เอาหมู หมักไหม
หมูหมักเอาเลยก็โจ้ได้อันไหนก็ได้
พอปะ
เนี่ยอันนี้เอาข้าวไหมลูกเอาข้าวไหม มีข้าวปะอ่ะ ข้าวไหมคะ อ่ะ ข้าวหน่อยอ่ะ กินข้าวอ่ะ
ดูไว้
ดูบัสเหรอ
พ่อก็ไม่ค่อยจะ
ดูไม่ไหวแล้วมั้ง กินข้าวก่อนอ่ะข้าวนี่แครอทอร่อยแครอทไหม
ได้
สับย่างเขาดูอร่อยดีนะ
ครับเดี๋ยวย่าง
แครอท
แต่ย่างแล้วมันดูไม่ออก
แครอทค่ะแครอท
เดี๋ยวตอนนี้
อร่อย ไม่เอาเหรอ
ถ้าออมกินน่าจะไม่ไหว เรากินข้าว
แป๊บนึงนะแม่เอานี้ลง
อ้าวไปแล้วหลับ หลับแล้ว
โอ้
หลับตากินอ่ะ ช้อน
ไม่งอแงแต่มีมะม่วงข้างใน
ร้อนมา
หลับตาแต่ว่าปากยังจะ
มัน ใส่ลงไปมันใหม่
เป็นเหมือน
กินเสร็จมีมะนาวให้ด้วย
ละเขาเรียกว่าล้างปากล้างปาก
ล้างปากจริง ไม่กินด้วยนะชนแล้วก็ไม่กินด้วยนะ
อันนี้กินไม่ได้
อาหารเช้า ดูดีมีชีสด้วยเวลามีชีสด้วยเนาะป่ะชีส
ไม่
มีนี่คอนเฟก
มีคอนเฟกต์ด้วยนะ
คอนเฟก
เวลา
มี soy milk ด้วย
แล้วก็มี
วันนี้วันที่2 แล้วครับ
ปลาโก
อุ๊ยก๋วยเตี๋ยวอุ๊ยอะไรอะ ปลาท่องโก
ต้องทอดเองนะ
ปลาท่องโก ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คืออะไร
อ๋อปลาท่องโกเอาไหมชิมไหม อร่อยนะเอาปะลองชิมไหม ไป
เมื่อไหร่เติมคุณจะลงอ่ะ
เดี๋ยวก็ลงมามีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ฮะ โอเคอ่ะใครไว้เลยยัง
เวลาเอาก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยว
เอาปะ ไม่เอาไม่เอาอะไรสักอย่าง
ไก่เทริยากิ
เดี๋ยวจะเอาข้าว
นี่เวลานี้ข้าวๆไก่เทริยากิป่ะ
อ๋อ
นี่คือสลัดนะครับ
มี
อยากกินแต่ข้าวอ่ะ
สลัด ข้าวไหนแล้ว
สลัดน้ำล้างเวลาน้ำอะไร มีน้ำส้ม
น้ำสิ
โอ้ดูมี เค้กด้วยโอ้ยอันนี้น่ากินอ่ะอันนี้อะไรพายเหรอ ครัวซองนู่นนู่นนี่โดนัทอันนี้นี่
โดนัทเหรอ
เอามา
นี่โดนัท
วิเอาวางน่ารักจังเลย
นี่ออมจะเอาไปถ่ายคลิปลง TikTok
โดนัทกินไหมเอาโดนัทไหม เอาโดนัทปะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
นี่มีขนมปังด้วย
เดี๋ยวมานั่งเล่นมันบอลกับ
อื
เดี๋ยวรอบที่สองเดี๋ยวให้
ม
นั่งอยู่ใกล้ๆที่เดิมนี่อะไร
โอ้โห
ผัดวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นเหรอ
ผัดวุ้นเส้น
อะไร
เนื้อผัดน้ำมันหอยข้าวผัด ข้าวสวย
อ้าวข้าวเปล่า
เดี๋ยวสิ
เอ๊ะอุ๊ยฉันว่าต้องมี
นี่ไส้กรอกซอสเซจ อันนี้อ๋อไส้กรอกไก่
chicken sausage
อันนี้อะไรผัดผักอ่ะ
อุ้ยตายแล้วของชอบเลย
มันบด
ออมเล็ต
ออมเล็ตออมเล็ต
อ้าวทำไมออมเล็ตเหลือ้ชิ้นเดียวอ่ะ
โอ
ว้าว
ว้าวถามเวลาปะ
ใส่ egg ไข่ดาว
โอ้ไข่ดาว
มี scrambled egg อ้าว no more อันนี้คืออ๋อนี่ไง
นั่นอะไร
อันนี้อะไรโจ๊กเหรอ
โจ๊กโจ๊ก
โจ๊ก
เวลา อ่า อ่า จะเอาอะไรดูสิ
ที่บ้านโรงเรียนชนะไป10 บาท